Street Bob สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม อันนี้เป็นรถโมเดลใหม่เลยนะ ก็จะมาถ่ายให้ดูรถตัวเป็นๆนะครับ ว่ามีอะไรแตกต่างจากปีที่แล้วบ้างไหม ที่แตกต่างเลยนะครับไล่จากข้างหน้าเลยแล้วกัน ก็จะมีพวกเครื่องนะครับ แล้วก็กรองก็พวกเบาะซ้อนที่พักเท้าแถมมาให้นะ ราคาก็อยู่ แปดสี่เก้า นะ ที่เพิ่มใหม่มาก็คือตรงนี้นะ จะตัวเก่าจะเป็นสีเงินนะ อันนี้เป็นสีดำมาให้กรองเปลือย ร้อยสิบสี่ เบาะลายใหม่ แล้วก็มีน็อตล็อกอันใหม่นะครับ ที่ใหม่ๆ ดูโดยรวมแล้วเหมือนเดิมที่ใหม่ๆก็คือจะเป็นเครื่องเบาะซ้อนพักเท้าลายใหม่แถมมาให้แล้วก็ถังนะครับ ที่เหลือเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยนะ ราคาดีครับ แปดสี่เก้า ตัวนี้เป็นสีดำแต่มีสีส้มแถมมาให้ด้วยนะครับ เป็นราคาเดียวนะ แปดสี่เก้า ถ้าเป็นสีอื่นบวกเพิ่มหมื่นหนึ่งนะครับ มาฟังเสียงกันเดิมๆราคาดีนะผมว่าตัวนี้คุ้มค่ามากเลย ราคา แปดแสนต้นๆ แปดแสนกลางๆแล้วกัน แปดสี่เก้า นะ ได้เครื่อง พันแปดร้อย ได้เครื่องเท่ารถ Glide Special Street Glide Special เลยนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เปิดจองอยู่นะครับ เดิมๆก็นิ่มๆอย่างเงี้ยแหละครับ เครื่องไม่มีคำว่าสั่นเยอะเห็นไหมถ้าบิดเมื่อไหร่ก็รู้เรื่อง ท่อเดิมนะ กรองเดิม เครื่องโคตรนิ่งเลยครับ มีวอกกี้เอนะ แคมเดียวสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวใหม่เลย ได้ชมเป็นๆกันแล้วนะครับ ถือว่าสวยงามมาก เดิมๆก็จะเงียบหน่อย ล้อหน้า สิบเก้า ล้อหลัง สิบหก เหมือนเดิมนะ ฝากด้วยนะครับ ใครสนใจก็สอบถามเฟิร์สที่พัทยาเข้ามาได้เลย ยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะครับ นี้เดี๋ยวลากับรุ่นนี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้จะมี Low S กับ Softail Standard มาให้ดูใหม่ เดี๋ยวฝากด้วยนะครับกับ Street Bob สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม คันนี้ก็สีดำนะ ฝากไว้ด้วยครับ